อ่ะ ทักทายสวัสดีสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้น้องเจี๊ยบก็มาหาเลาะสวนอีกเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะ เด้อเด้อพี่น้อง น้องเจี๊ยบมาหาเลาะเบิ่งหยังติ น้องเจี๊ยบว่าน้องเจี๊ยบเอามันมาปลูกไว้นะคะ เบิ่งเพิ่นสิยังอยู่บ่น้อ เขี่ยเบิ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ พ้อแล้วพี่น้อง เออ นี่เด้พี่น้อง ยังอยู่เด้อค่ะ มันหัวแหล่เนาะ มันหัวแหล่หรือมันหัวกองเนาะค่ะพี่น้อง น้องเจี๊ยบเอามาปงไว้นะคะ เอามาปลูกไว้เนาะ เมือบ้านเมื่อกี้ อ่ะ ปกไว้ค่ะพี่น้อง ปกไว้ก่อนนะคะ เออ ให้เพิ่นขึ้นเนาะ น้องเจี๊ยบเอามาแต่บ้านเนาะค่ะ ลองมาจ้ำเบิ่งเพิ่นสิขึ้นอยู่บ่น้อ น่าจะขึ้นเนาะ เพิ่นยังสดๆอยู่ เอามาหาเลาะชมสวนนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ต้นหมากมี่เนาะ อันนี้หมากมี่นี่ปีที่สี่ ปีที่ห้าแล้วจ้ะ นี่เพิ่ง เพิ่งสิเห็นลูกออกนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เข้าปีที่ห้าแล้วนะคะ นี่น้องเจี๊ยบเพิ่งจะเห็นเพิ่นออกบัวเนาะ หาก็เห็นสองลูกนะคะ พี่น้อง ต้นเพิ่นใหญ่อยู่ค่ะ ต้นนี้ห้าปีแล้ว ห้าขวบแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ต้นนี้นะคะ เออ น้องเจี๊ยบเอาหว่านเม็ดเข้ามาเพิ่นก็ขึ้นเนาะพี่น้อง โอ้ย เสียงรถก็หลาย ขอประทานอภัยเด้อจ้ะ เบิ่งต้นหมากหุ่งก่อนพี่น้องจ๋า เอา ก็คือขาดท่อนขาดกลางเนาะบาดนี้ ต้นหมากหุ่งอีนางคือขาดกลางเนาะลูก เออ มาจุ่มกันอยู่นี่แล้วพัดแหว่งกลางแล้วพี่น้อง เอ้า เป็นตาสิได้กินอยู่บ่น้อ เออ ขึ้นมานี่ก็คือทรงคือแหน่เนาะ อ่ะ ทรงคือจักหน่อย อัน อย่าฟ้าวเบื่อกันนะคะ พี่น้องจ๋า น้องเจี๊ยบมาหาชมสวนเลาะสวนนะคะ อันนี้ก็มาอีกต้นหนึ่ง โอ้ ผักอีเลิศข่อยคือเหี่ยวแล้วเนาะบาดนี้ ทำไมหนูเหี่ยวเฉาจั่งซี้ลูก รดน้ำทุกวันนะคะทุกคน รดน้ำทุกวันเด้อพี่น้องจ๋า คือเหี่ยวเนาะบาดนี้แม่ใหญ่เอ้ย อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งหมากหุ่งต้นนี้ก่อน ว่าสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นะคะพี่น้อง ไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ ว่าสิได้พันธุ์อยู่ดอกสอง สองลูกนี่นะคะ เออ นี่ ต้นนี้ต้นแรกนะคะ ที่ออกหมากเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง